โอเคทุกคนครับสำหรับ EP นี้ผมก็ต้องขอโทษทุกคนก่อนเลยนะครับผมเพราะว่าคลิปนี้นี่คือแบบโอ้โหผมก็เสียดายทุกคนเพราะว่าเสียงไมค์มันบูตเองนะทุกคนผมอัดคลิปเสร็จแล้วผมไปฟังเสียงปุ๊บผมก็เลยไปดูในไมค์เอ้ยทำไมเสียงมันแตกๆวะอยู่ดีมันบูตขึ้นไป20เองทุกคนผมโคตรงงเลยขอโทษทุกคนจริงๆด้วยนะครับผมขอโทษด้วยนะครับ
โอเคทุกคนวันนี้เราจะมาตกปลากันนะครับผมวันนี้เราอยู่ในแมปตกปลานะทุกคน เข้ามาอย่างแรกว่าจะปิดเสียงเพลงไม่มีเราต้องปิดเสียงเกมกันเลยนะครับผม โอเควันนี้เรามีลูกน้องตามมาด้วยหนึ่งคนนะครับผมเอาทำไมกูไม่ขึ้นเรือวะเนี่ยทุกคนดูลูกน้องผมดี มีแมวตัวหนึ่งแล้วก็ให้ไปทำอะไรวะเนี่ยบริเวณนี้ก็ตกไปอ่ะ อันนี้ก็ลากไปแบบนี้เหรออ๋อ แบบนี้ลากไปลากไปเรืออย่าออกนอกวงลูกพ่อ เอาปึ๊บปึ๊บรีบตกรีบตก มันจะได้รวยๆมีตังมีตังแล้วก็ตรงนี้ก็ตกไป นะครับผม คือตอนนี้ตังเราอุ้ย แมวมันช่วยเราตกด้วยเหรอวะอ๋อ ได้อยู่ได้อยู่ get ละ get ละ นะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปด่านต่อไปใช้ตัง900เลยอะ ทำไมมันแพงจังวะ ปลาบริเวณตรงนี้ ซื้อเลยโอเค มาที่ต่อไปครับผมตรงนี้ปลาเลือดอึดขึ้นหรือเปล่าไม่อึดนะครับผม ปกติ เฮ้ยไม่กล่องไม่กล่องไม่กล่องขอกล่องขอกล่องไอ้หนู ช่วยพ่อเอากล่องก่อนโอเคได้มา5เจมนะครับผมปึ๊บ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  ตรงนี้เราก็ ทำไป เฮ้ยตรงนี้คืออะไรวะเข้าไปดูดิ ซื้อเป็ดให้ลูกเรืออะไรแบบนี้เหรอ เข้าใจละหรือเปล่านะครับผม เฮ้ยมันได้ตัวละ50เลยว่ะก็ใช้ได้อยู่แต่มืออาจจะเป็นตะคริวเว้ย มือจะเป็นตะคริวคือตอนนี้เอาตรงๆมือเริ่มเก่ง <laughs> เริ่มมายังไม่กี่นาทีเองทุกคนมันหนักหนาสาหัสเอาการนะครับผมมีกล่องตรงนี้ด้วย ขอกล่องขอกล่องขอกล่อง ขอกล่องหน่อยจ้า โอเคได้อยู่ตรงนี้ก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงบริเวณนี้นะทุกคนปึ๊บปั๊บปลานิโมน่าจะแพง ดูทรงแล้วน่าจะแพงเราปลานิโมกันก่อนทุกคนปลานิโมตัวละ50มันก็เท่ากันนี่หว่าตัวละ50เท่ากันว่ะบริเวณตรงนี้เราก็เอาไปปกติเลย เขาให้เราไปที่ลูกศรอะไรวะเนี่ย ขอตัวนี้โอ้ไม่ได้ไปก่อนดีกว่า เฮ้ยแล้วใครมายืนอะไรอยู่ตรงนี้วะเนี่ย โอ้โหโอเคตรงนี้น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงให้ มุดเข้าไปทักได้ทำไมวะเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะทุกคน หรือผู้ช่วยตกปลาของเรานั่นเองนะครับผม 250จะได้ตัวอะไร ตอนนี้ก็มีลูกน้องมาแต่ไม่รู้ว่า ผู้ช่วยเราจะได้ช่วยอะไรหรือเปล่านะครับผม ไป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 เก็บตังค์2,500หาเหมือนเดิม เอ็งรีบตกปลาช่วยพ่อหน่อยลูก อุ้ยมันตกปลาเร็วมากนะครับผม ผู้ช่วยเราเร็วกว่าเราอีกอะ อ๋อเรือดิฟอะเรือดิฟอะทุกคน ยังไงผู้ช่วยช่วยตกปลาโอเคปลดล็อกพื้นที่ได้แล้วไปกันเลยทุกคน ซื้อมานี่ มานี่มานี่โอ้โห ปลาเลือดเยอะว่ะปลาเลือดเยอะปลาเลือดเยอะนะครับผมตรงนี้เราก็ตกต่อไปโอ้โหต่อไปคือ 6,000 เลยว่ะ ซื้อเรือเลเวล2 6,000ราคา 6,000 เนาะคือเยอะเกินนะครับผม อุ้ยมีกล่องมีกล่อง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 โอเคได้เพชรได้อะไรมาอยู่นะครับผมตรงนี้ก็ช่วยกันตกไปก่อนนะจ๊ะเราต้องอัปเกรดเรือก่อนเพราะว่าเราจะได้เอาลูกเรือไปด้วยเยอะๆนะครับผมตรงนี้คือเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงถอยก่อนถอยก่อนใจเย็นหนุ่ม รับอัญมณี250 เมตรแล้วก็ตกต่อไปนะครับผมโอเคได้อยู่ได้อยู่ซื้อเรือใหม่โอ้ตกเรือ ไปเรือใหม่เราแบบโอเคผมว่าผมต้องไป สุ่มอะไรเพิ่มเติมแล้วทุกคนนะครับผมเพราะว่าผมจะได้แบบ มีผู้ช่วยเพิ่มนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมต้องกลับไปสุ่มก่อนขอกล่องก่อนตรงนี้เขาบอกให้เรามาทำอะไรเอ่ยติดตั้งลูกเรือเพิ่มอ๋อซื้อเบ็ดเหรอเรือเลเวล3ก็ติดตั้งลูกเรือเพิ่มอะไรประมาณนี้นะทุกคน ตอนนี้เรามีลูกเรืออยู่นะครับผมแต่เราต้องไปสุ่มใหม่เอ้ย เรือใครวะอุ้ยอุ้ยเมื่อขี่เรือบนบกเลยเหรอ โอ้เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย โอเคแค่นี้ก็น่าจะได้อยู่นะทุกคนเดี๋ยวเราต้องออกเดินทาง ตามหาปลาต่อเพราะว่า ผู้ขายเอ้ยผู้ซื้อรอซื้อเราแล้วนะครับผมโอเค จิ้ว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 นะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้เราก็ลากเมาส์ไปเรื่อยๆตกปลาต่อไปอันนี้คืออะไรเอ่ยเปิดกระเป๋าดู อ่ะกดใช้กดใช้อ่ะ อุ๊ยปลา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  พามาเป็นฝูงเลยเมื่อกี้น้ำยาเรียกปลาเหรอ อ๋อมันคือน้ำยาเรียกปลาเหรอวะ ขออนุญาตเก็บก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงไปหีบหีบหีบ ช่วยกันเอาหีบก่อนลูกพ่อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคตรงนี้คือเพิ่มเติมนี่คืออะไรเอ่ยเพิ่มความเร็วโอเค25แล้วก็ตรงนี้คืออะไรเมกา ความเสียหายอะไรเนี่ยคูณ2นะเดี๋ยวก็ถอยหน้าเดินหลังถอยหน้าเดินเอ้ยตรงนี้มีปลาเยอะปลาเยอะขอหน่อยขอหน่อยขอด้วยขอด้วย ขอด้วย <laughs> ขอได้ใช้น้ำยาเลยทุกคนไม่เป็นไรเรามาเพิ่มข้างหน้าแล้วนะครับผม เรือลำต่อไป 48,000 นะครับผม ขออนุญาตอัปเกรดเรือก่อนทุกคน50แล้วก็ตรงนี้คืออะไร รีวิวก็ มันคืออะไรเอ่ยโอ้โห Robux อีกแล้ว เราต้องกลับไปสุ่มไข่อะไรใหม่หรือเปล่าแต่ยังดีกว่ารอได้ตังค์ทุกคนตอนนี้เราก็ยังไหวอยู่นะครับผมไหวอยู่ไหวอยู่ลูกเรือเรา3คน นะครับ โอเคตรงนี้เราก็ ใส่ไป เหมือนมันจะช้าลงแล้วหรือเปล่าทุกคน ใช่ผมอุ้ยกอง โอเคได้มา9เพชร ปลาอย่าเพิ่งหลุดออกไปนอกวงนะ คือผมมองว่าถ้าเราซื้อเรือแล้วเราก็กลับไป อัปเกรดอะไรสักอย่างนะทุกคนมันน่าจะ work กว่านะครับผมโอเคได้9เพชรแล้วมากระจุกกันอะไรอยู่ตรงนี้ตั้ง3ลำวันนี้ กระจุกอยู่ตรงนี้ตั้ง3ลำอะ เราก็ต้องไปตรงนี้ยก ขึ้นมาได้ปะโอ้มันยกไม่ได้เอ้ยรางวัลอะไรเนี่ยมาแล้ว 50 gem นะครับผมโอเคแล้วก็ตรงนี้ก็ได้อีก50 gem ก็ ขออนุญาตติดตั้ง อันนี้ก่อนนะทุกคนเราจะมีลูกเรือทั้งหมด4คนนะครับผมแต่เราก็ต้องไปสุ่มเพิ่มว่าเราจะได้ลูกเรืออะไรมาเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับผม เรือก็ถือว่าเร็วไหมก็ไม่ถือว่าเร็วโอ้โห 4,500 ขอตัวดีๆหน่อยนะจ้า โอ้โหได้ตัวนี้ป่ะได้อยู่ได้อยู่ สุ่มได้แค่2รอบเองอ่ะอุ้ยได้ตัวนี้มาเลย โอเคอย่างน้อยก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะทุกคนโอ้โหแล้วลำนู้นขึ้นไปข้างบนเลยว่ะ อ่ะ เราต้องออกเดินทางต่อนะครับผม เราจะมัวรีรอไม่ได้ เราต้องไปพื้นที่ที่ทำเลที่ตกปลาได้ดีที่สุดนะครับผมจิ้วจิ้วตัวนี้ตัวละ50 50 50จิ้ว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 ดึงครั้งเดียวขึ้นหมดอ่ะ ขอหน่อยแล้วกันแล้วก็ตรงนี้ก็รับน้ำยาเรียกปลาไปอีกนะทุกคน ขออนุญาตดูสร้อยโบราณก่อน โอเคใส่แล้วแล้วก็ตรงนี้ก็ ขออนุญาตเรียกปลานะครับผมน้ำยาสีเขียวเนี่ยเออใช่แหละมั้งนะทุกคน <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ไปหีบทอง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  ขอหีบหน่อยขอหีบหน่อยโอเคได้8เพชรแพงดี แต่ก่อนอื่นผมว่าผมต้องกลับไปสุ่มเอาตัวก่อนว่ะ เอาตัวดีๆมาก่อนทุกคนเดี๋ยวเรากลับไปสุ่มกันก่อนนะครับผมตอนนี้เรือเราต้องเร่ง speed ให้เต็มที่นะจ๊ะ โอ้มันวิ่งได้แค่นี้หรือมันหนักเป็ดผมปะ <laughs> น่าจะไม่ใช่นะน่าจะไม่เกี่ยวกันอันนี้6 นาทีจะได้รับอัญมณีฟรีนะทุกคนอุ้ยลำนี้มาลำอย่างใหญ่เลยว่ะ เอ้ยเอ้ยกระตุกหน่วงๆนิดหน่อยไม่เป็นไร เอ้ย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 อย่ามาใกล้กันเว้ยอย่ามาใกล้กันเว้ยขอตัวดีๆหน่อยนะจ๊ะสัก4ตัวโอเคตัวกลางนี้ได้ ขอตัวกลางมาอีกสักตัวหนึ่ง ว่ามันทำไมตัว57โอ้โห ขอตัวดีๆหน่อย นี่ไงได้ละ150,000อยู่แค่เอื้อมนะครับผมไม่น่าไกลเท่าไหร่นะทุกคน ตรงนี้ก็อย่าลืมรับของรางวัลกันด้วยนะครับผมได้น้ำยามาอีกแล้วมันคือน้ำยาอะไรเอ่ยโอ้ my god โอ้ตายยากมาก โอ้เลือดเป็นหมื่นเลยมั้งเนี่ย กอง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  ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยปลามาเป็นฝูงเอาให้หมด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 เหลืองหมดแล้วหลอดเหลืองหมดแล้ว เอาให้หมดหนุ่มลูกว่าอันนี้ตังค์เรามีอยู่4 ล้านแล้วทุกคน ใกล้แล้วครับผมใกล้เข้าสู่ความจริงแล้ว นะครับ ลูกเรือผมต้องเปลี่ยนใหม่ว่ะมันไม่ work ว่ะ damage มันไม่มีเลยอ่ะโอเค6 ล้านได้ละซื้อไปดูดี damage ตรงนี้มันจะตีเข้าหรือเปล่าอ่ะดูดิ ทุกคนรอดูนะ ขออนุญาตอัปเกรดความเร็วเรือก่อนนะครับผมอัปเกรดโจมตีโอเคบวก 10% 10% หลุมรู้ว่าตีแรงๆกล่องเลือด 5,000 ช่วยกันก่อนช่วยกันก่อนเอากล่องก่อนเอากล่องก่อน เอากล่องโอเคได้อยู่ตรงนี้ก็ หาตังไปเท่าไหร่นะ15 ล้านเนาะคือไอ้พวกนี้มันใช้ไม่ค่อยได้แล้ว damage มันน้อยนะครับผมเราก็ต้องหา ไข่ใบใหม่นะครับผม <laughs> ไปตรงนี้ไข่มาแล้วไข่มาแล้ว พิง1.5 ล้านขอตัวดีๆ ขอตัวดีๆ 50% เนาะโอ้ อยากได้เนี่ย 35% เนี่ยไม่ได้หรอแต่ตัวพวกนี้คือได้ตัวไอ้นี้มันตัวเดียวเองแล้วก็ขาวหมดทั้งเรือแล้วก็มีอยู่ตัวเดียวที่ออกแดงๆคือสไปเดอร์แมนนะครับผม <laughs> ออกแดงๆคือสไปเดอร์แมนอยู่ตัวเดียวนะครับผม โอเค ตอนนี้เราเป็นเศรษฐีแล้วทุกคนเรามีตังค์อยู่13 ล้านอะ ไกลแล้วไกลแล้ว15 ล้านแล้ว ซื้อได้ยังซื้อได้ยัง15 ล้านแล้วปลดล็อกเลยต่อไป35 ล้านเลยเหรอ oh no ไม่ไหวหรอก อันนี้คือเลเวลเครื่องอะไรเนี่ย คุณไม่มีลูกไข่พอที่จะฟักอ้าวเสียใจว่ะเสียใจว่ะทำไมมันไม่ได้วะโอเคทุกคนสำหรับ EP นี้ผมก็ว่าเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมก็ดูจากทรงแล้วมันน่าจะ เป็นแบบซ้ำๆเดิมๆเหมือนเดิมกันไปนะทุกคนน่าจะไม่มีอะไร มากแล้วนะครับผมโอเคผมก็มาถึงด่านที่12กันนะครับผมก็สำหรับ EP นี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมหวังว่าทุกคนจะสนุกกับ EP นี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย